การพินทุผ้า การพินทุผ้า คือการทำให้ผ้าเสียสีในเนื้อผ้า ให้เป็นสัญลักษณ์ในการจดจำผ้าของตนเองได้ ผ้าใหม่ทุกผืนจะต้องพินทุก่อนนำมาใช้สอย หากไม่พินทุผ้าก่อนใช้สอย พระภิกษุรูปนั้นจะต้องอาบัติปาจิตตีย์ การพินทุผ้า เริ่มด้วยการตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แล้วใช้ปากกาทำเครื่องหมายที่มุมผ้า เป็นจุดประมาณขนาดเมล็ดถั่วเขียว3จุด แต่ละจุดห่างกันให้เป็นรูปสามเหลี่ยม พร้อมกับกล่าวคำพินทุว่า เราทำเครื่องหมายด้วยจุดนี้ เป็นภาษาบาลี แล้วใช้ปากกาทำเครื่องหมายที่มุมผ้า และเปล่งวาจาหรืออธิษฐานผูกใจพร้อมกับกล่าวคำว่า อิมัง พินทุกัปปัง กโรมิ ทุติยัมปิ อิมัง พินทุกัปปัง กโรมิ ตาติยัมปิ อิมัง พินทุกัปปัง กโรมิ ข้อควรปฏิบัติ การพินทุและเขียนชื่อฉายา ควรเขียนไว้ในตะเข็บด้านในที่มุมของผ้า การเขียนชื่อให้เขียนด้วยตัวอักษรขนาดประมาณครึ่งนิ้ว สำหรับพระภิกษุให้เขียนคำนำหน้าอักษรย่อด้วยพอพานจุด ต่อด้วยชื่อ ฉายา และเลขที่กลุ่ม จากนั้นวงเล็บข้างล่างว่า ครอง หรืออาศัย หมายความว่าผ้าผืนนั้นเราจะกำหนดให้เป็นผ้าครองหรือผ้าอาศัยนั่นเอง ส่วนสามเณรก็ให้เขียนคำนำหน้าเป็นอักษรย่อ สอเสือจุด นอเนนจุด ต่อด้วยชื่อ นามสกุล และเลขที่กลุ่ม โดยให้เขียนตัวเลขเป็นเลขไทยเท่านั้น